และที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8ค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8ได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักดำเนินการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคบาดทะยักให้กับทหารใหม่ผลัดที่ 1/67 ทุกนาย สำหรับการรับทหารกองประจำการในผลัดที่ 1/2567 ที่จะเข้ามารายงานตัวในหน่วยฝึกทหารใหม่ทางหน่วยนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านกายภาพอาคารสถานที่หลักสูตรการเรียนการฝึกมาตรการการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลที่สอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกรวมทั้งแผนการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคบาดทะยักให้กับทหารใหม่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกค่ะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทหารใหม่อย่างครบถ้วนทุกนายโดยเฉพาะทหารใหม่ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักก่อนเข้าประจำการ รวมถึงการจัดสรรวัคซีนสำหรับฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกทหารใหม่ตามลำดับเพื่อให้ทหารใหม่และครอบครัวมีความมั่นใจว่ากองทัพบกได้ให้การดูแลด้านการควบคุมและป้องกันโรคอย่างดีที่สุดให้กับกำลังพลทหารใหม่เสมือนน้องคนสุดท้องของหน่วยตามมาตรการป้องกันโรคบาดทะยักและตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ